แล้วก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวจะพามาดูของฟรีแล้วเดี๋ยวก็จะพาไปเล่นในโหมดหมาป่าเดียวดายกันด้วยนะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ของใหม่ที่เข้ามาในวันนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นตัวอะไรนะ หาไม่เจอ อันนี้นะคะก็จะเป็น ฟรีกล่องมีสิทธิ์รับ AK มังกรถาวรนะคะ ก็จะเป็นรับสิทธิ์ฟรีจากฟรีไฟเพียงสมัครแพ็คเน็ตจาก dtac เล่นฟรีไฟฟรีไม่อั้นนะทุกคนก็จะเป็นใช้ 25 โทเค็นในการมาแลก skin ปืน AK 30 วันนะทุกคน damage 2 แล้วก็แม่นยำ1นะคะ แล้วก็ถ้าเรามี 45 อันเนี่ยเราสามารถมาแลกเป็นชุดนักเรียนได้ด้วยนะคะทุกคน เอาเป็นว่ากิจกรรม dtac ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะส่วนกิจกรรมของฟรีนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ เล่นครบ 300 นาทีได้กางเกงนะคะทุกคน แล้วก็เล่นครบ 20 เกมได้เสื้อนะคะ แล้วก็เป็น เดินระยะทางครบ 2,000 เมตรได้รองเท้านะคะ แล้วก็ เล่นครบ 10 รอบเนี่ยได้เป็น หมวกนะคะทุกคน แล้วก็สังหารศัตรู 20 คนได้เป็นหน้ากากนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็เป็นอันไหนอีกอะงั้นเดี๋ยวไม่น่ามีอะไรแหละ เดี๋ยวเราไป พาทุกคนไปเล่นในหมาป่าเดียวดายกันเลย ไปแบบเดี่ยวเลยครับทุกคน เดี๋ยวต้องขอกินน้ำก่อน โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ไป ปุ่มเล่นไม่ถนัดขยับปุ่มก่อน โอเค เขาเลือกลูกซองกับ Desert มานะทุกคน อัดตัวไปก่อนละกัน แล้วเขาเล่นแบบลูกซองสองกระบอกด้วยทุกคนเล่นไม่ถนัดดิ ปกติก็เป็นคนเล่นปืนลูกนะทุกคนไม่เล่นลูกซอง ปึ๊บ ปึ๊บ ต่อไปตาเราเลือกปืนแล้วนะคะทุกคน แล้วก็จะเลือกเป็นปืนลูกที่เราชอบเลยนะทุกคนก็จะเป็น MP40 นะคะทุกคนแล้วก็แค่นี้แหละกระบอกเดียวพอ เอากับฟาร์มาเอ้าไม่ทันแหละแล้วกดใช้หงอคงอีก ไปมา มา ตอนนี้เรากระโดดหนีเลยค่ะทุกคน แล้วนี่เสร็จเราหนี เราหนี เราโยนระเบิดแฟลชไปเผื่อมันจะเข้า เอาไม่เข้า ดันแล้วกัน โอ้ ตานี้ชาร์จบ่อยไปหน่อย ไม่เป็นไร ตอนนี้แหละเดี๋ยวดันเลย ไม่รีบ ไม่รีบ แต่เล่นดันเลย มา แล้วนี่เราปาระเบิดแฟลชเข้าไปในนี้ โอเค โดนซี โดนซี โอ้ โดนเข้าหัวเฉย เราเล่นชัดมากเลยเนี่ย นี่แหละให้เขาเลือกปืน เดี๋ยวเราค่อยฆ่าเขาทีหลัง ซองยาว เขาเล่นแต่ลูกซองนะทุกคน สองกระบอกเลยเหรอ เกินไปเปล่า คนชาร์จอย่างเดียวเลย เล่นบนเลยเหรอเนี่ย เล่นบนเลยเหรอ มาเถอะ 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 มา โอเคทุกคน เราต้องให้เขาออกมานะ แป๊บนึงโต้เจ๊อัดคลิปอยู่ โอเค เน้นหลอยเป็นใหญ่ เล่นอะไรดีอะ แม็กเซเว่นแล้วก็ฟาร์มเอ็กแล้วกัน เรียบร้อยครับผม คลิปนี้ก็จะแบบไม่ได้ตัดอะไรมากนะ คลิปนี้จะลงช่วงประมาณ พรุ่งนี้แล้วกัน น่าจะประมาณนั้น ส่วนใครที่เพชรติดลบนะคะ เข้าไปทำแบบสอบถามในเกมฟีฟายได้เลยนะคะ เข้าไปที่ประกาศแล้วก็เข้าไปที่ตรวจสอบสถานเพชรนะ สถานเพชรนะทุกคน สถานะเพชร เราจะเข้าพาไปดูด้วย ไปเดี๋ยวพาไปดูแต่ซึ่งเพชรเราเนี่ยไม่ได้ติดลบนะคะ ทุกคนเราก็จะไปเรื่อยในการตอบคำถามเฉยๆนะ ในการล็อกอินนะคะ ทุกคนทุกคนล็อกอินด้วยอะไรทุกคนก็ล็อกอินเข้าไปเลยเนาะ เราจะใช้เป็นอะไรล็อกเดีย ไม่เป็นว่าเดี๋ยวมาสอนคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนก็เดี๋ยวก็ไปละบ๊ายบาย